วีดีโอสรุปบทที่ 1 เรื่องการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ
คนยัง หรือใส่หน้าตาเข้าต่าง
1 การรวบรวมข้อมูล 1.1 ข้อมูลปฐมภูมิ 1.2 ข้อมูลทุติยภูมิ
คนเอียงสามอาทิตย์
ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่เก็บรวบรวมโดยตรงจากแหล่งข้อมูลต้นฉบับ เพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะของงานวิจัยหรือโครงการนั้นๆ ข้อมูลปฐมภูมิมีความสดใหม่และมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับประเด็นที่กำลังศึกษา ข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลที่ถูกรวบรวมและจัดเก็บไว้แล้วโดยบุคคลหรือหน่วยงานอื่นๆ ไม่ใช่ผู้ใช้ข้อมูลนั้นโดยตรง ข้อมูลเหล่านี้อาจมาจากการสำรวจ การวิจัย เอกสาร หนังสือ บันทึกส่วนตัว หรือข้อมูลมาจากโซเชียลมีเดีย ข้อมูลทุติยภูมิมีทั้งข้อมูลเชิงประมาณ ตัวเลข และข้อมูลเชิงคุณภาพ 2. การประมวลผลข้อมูล 2.1 การประมวลผลข้อมูลโดยมือ 2.2 การประมวลผลข้อมูลโดยเครื่องจักรกล 2.3 การประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ 2.1 การประมวลผลข้อมูลด้วยมือ คือการประมวลผลข้อมูลโดยใช้แรงงานคนและเครื่องมือพื้นฐาน เช่น กระดาษ ปากกา หรือเครื่องคิดเลข โดยไม่มีการใช้เครื่องจักรหรือระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยการประมวลผลโดยมือเหมาะสำหรับข้อมูลจำนวนน้อย การคำนวณไม่ซับซ้อน และไม่ต้องการความเร่งด่วน
การประมวลผลของข้อมูลเครื่องจักรกล เป็นวิธีการประมวลผลข้อมูลที่ใช้เครื่องจักรกลและแรงงานมนุษย์ร่วมกัน โดยเครื่องจักรจะช่วยเพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูล ซับซ้อนมากขึ้น ตัวอย่างเช่น การใช้เครื่องทำบัญชี ช่วยในการคำนวณด้านบัญชี ซึ่งมีความรวดเร็วในการทำด้วยมือ
การประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ การประมวลผลข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ คือ กระบวนการนำข้อมูลดิบมาผ่านขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่มีประโยชน์และตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ โดยใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือหลัก ซึ่งมีความถูกต้องและรวดเร็วกว่าการประมวลผลด้วยวิธีอื่น การใช้ข้อมูลซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลและการสารสนเทศ 3.1 ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล 3.2 ซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับประมวลผลข้อมูล 3.3 ซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับสร้างและนำเสนอข้อมูล
ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูล คือ โปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ทั้งจากผู้ใช้งานโดยตรงหรือจากอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ซอฟต์แวร์เครื่องมือวัด หรือฐานข้อมูล ซอฟต์แวร์เหล่านี้ช่วยให้การรวบรวมข้อมูลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับประมวลผลข้อมูล คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ซอฟต์แวร์เหล่านี้มีหลากหลายประเภทและมีความสามารถที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อมูลและวัตถุประสงค์ในการประมวลผล
ซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับสร้างและนำเสนอข้อมูล ซอฟต์แวร์นำเสนอข้อมูล คือซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้าง โซฟต์แวร์หรือการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ เช่น เป็นต้น